สบายดี สวัสดีพี่น้อง สู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้บ่าวลิงลมก็พามาเที่ยว เที่ยวไสแล้วเพิ่นน่ะ เที่ยว วังพญานาคที่วัดหัวกระบือพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นเพิ่นเฮ็ดเป็นที่ท่องเที่ยวเนาะ สวยงามพี่น้องเอ้ย กะ ญาติโยมออกญาติตนญาติโยมออกมาจากวัดจากวากะสิ มาเที่ยวพี่น้องมาเที่ยวชมมันสิมี บรรยากาศ พี่น้องเอ้ย นี่เป็นนกยูง เนาะ เฮ็ดให้ญาติโยมออกมาจากวัดผู้คน มาเที่ยวมาชมกันพี่น้อง ไปเฮาสิขึ้นไปเที่ยวชม ว่าข้างเทิงเพิ่นมีหยังแหน่ให้เบิ่งให้ชมเนาะพี่น้องเนาะให้กราบให้ไหว้ปะไปเบิ่งกันพี่น้อง ขึ้นเบิ่ง ไปเบิ่งข้างบนกันเลย ว่ามีหยังแหน่เนาะ นี่ จับภาพไป จับภาพไปจับภาพไป ข้างบน ไปถ่ายลงมาให้เบิ่ง ข้างล่างเลยนี่เด้อ เอ้ยมีบักคำหน่อยผู้หนึง มาผู้เดียวบ่ครับ เนาะ มันก็สิเป็นพระพุทธรูป กับ รูปพญานาค ผู้ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาเพิ่นว่า ข้างบนเนาะ เนี่ยพี่น้อง ไปสวยงามได้ นี่ แนมลงข้างล่าง กะพันดอกหัวกระบือเนาะอยู่เทียนทะเลซอย19เนาะไผสิมากะ มาเที่ยวมาชมเบิ่งกะมาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้กะมื้อนี้กะบ่าวลิงลมกะ เพิ่น พามาเบิ่งมาเที่ยวมาชมข้างล่างนั่นเด้ นะอยากให้เบิ่ง ไปชมต่อ อันนี้ก็จะเป็นรูปลำพญานาคทั้งตัว พญานาคยาวทั้งตัวรูปใหญ่ใหญ่อยู่พี่น้อง ก็จะมีน้ำเป็นน้ำ น้ำต้นตาลแต่สิแม่นว่าออกจากวัดมาเนาะเฮากะ เข้ามาเที่ยวมาชมได้พี่น้องเด้ ยินดีต้อนรับเนี่ย วัดหัวกระบือ ไปพี่น้องเอ้ย เที่ยวชม โอ้สวยงามอยู่ดิ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ท่านผู้ชมมาเบิ่ง มาชมนำกัน นะ สวยหลาย ทางแล้วเนี่ยพี่น้องก็จะมีรูปพญานาค บริเวณทางขึ้นนะพี่น้องเด้อ รูปพญานาคมองให้ทำบุญทำศีลขอพร ขอสุขขอลาภขอหวยเอียงต่างๆเลยพี่น้อง นี่บัดนี้ มาเบิ่งมีจักรยานโบราณจักรยานปั่น อันนี้ก็จะเป็น น้ำตก เด้เอามาเบิ่ง เด้ใต้ข้างล่างข้างใต้ เป็นถ้ำ น้ำตก เย็นนะพี่น้องเอ้ย ปลาสวยงาม เป็นอ่าง ข้างในก็สิเป็นหม้องมันกราบไหว้ พญานาค เนาะ ไปเอาเบิ่งข้างนอกกันพี่น้องบัดนี้อันนี้ ข้างล่างเนาะ ก็สิเป็นรูป มีเรือปั่นนะ มีเรือปั่นปลาปั่นแต่ว่า ให้นักท่องเที่ยวผู้มาชม มาเที่ยวเพิ่นได้ เบิ่งได้ชมกัน มีฮอดเป็ดผู้ใด เป็ดนี่หลายโตอยู่เดะ รอบๆถ่ายเบิ่งรอบๆเนาะ ไปลงพานย่างเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ย่างเบิ่งโอ้คักอยู่เดะ เนาะ เรือเฮาก็สิอันนี้เรือเป็ดก็สิปั่นนำหมู่นี้แหละ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นวันพระหรือว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี่คนสิหลาย คนสิหลายเต็มอยู่แหละนี่ นกพิราบนกแก่ขี่ใส่ฮอดอันเต่าปั่นเพิ่น นี่ก็มีอยู่คนก็บ่หลายปานใด นี่เบานิยมได้เพิ่นมา พี่น้อง มาเที่ยวมาชม ได้ ปลาก็หลายพี่น้องเอ้ย แต่ขี้นกแล้วแถวนี้ก็ได้ นี่ก็เรือพาย มีแต่ปลาปั่นเรือปั่นเด้เรือพายก็มี มันก็สิเป็นหนอง ใหญ่ๆหนองหนึ่ง แต่เพิ่นมาเฮ็ดเป็นสระ ที่ท่องเที่ยวนี่ อ้อมข้างมัน นี่มีฮอดเป็ดนี่บ่แม่นนกเด้นี่พี่น้องเป็ดเด้นี่ เออ นี่เป็ดนี่อันนั้นนกอันนั้นเออ มันปลา ปลากระไหววับวับ เทิงเป็นถ้ำพญานาคที่บ่าวลิงลมลงมานะพี่น้องเอ้ย โอ้ยฮ้อน เนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งอีกว่ามีหยังแหน่เบิ่งมีอีกพี่น้อง อยู่นี่ก็มี เต่า ไอ้ไปเบิ่งเต่ากันพี่น้องเอ้ย เบิ่งเต่ากันไปเบิ่งเต่ากัน เต่านี่มันใหญ่คักแท้นี่ เต่าก็จะเป็นน้ำนะเพิ่นเลี้ยงกบอันนี้ เพิ่นเป็นเลี้ยงกบ ไปเบิ่งเต่ากัน ทั้งเต่าคุณโอ้ยเบิ่ง อาดมันบ่แม่นว่า เต็มมาหยะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เต่า บาดโตมีนกขี้เต่านี่เขาเอิ้นบ่ว่ามีนกขี้เต่า โอ้ ฮู้เลยเพิ่นว่าเป็นจังได๋มีนกขี้เต่า เออ พุ่น ย่อคอสูงสงอกอยู่ ไข่เต่ามีหมดไข่ ไข่คือไข่ไก่เด้ นี่ นั่น ไปดิ หลายอีหลีอันนี้นะ อยู่นี่แล้วเพิ่นไปไสบ่ได้นี่ พี่น้องเนาะ ขอบคุณที่ ท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวลิงลมกันเนาะ ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ ออกจากใจบ่าวลิงลมเด้อนี่เด้อ ให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคน เด้อพี่น้องเด้อ เนาะพี่น้อง นี่ นะ นี่กะถือว่าสมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ให้ไปเบิ่งไปชมบ่าวลิงลมในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ว่า สิ เฮ็ดหยัง ทำหยัง เฮ็ดคลิปกินหรือว่า เฮ็ดคลิปหยังกะ ให้ไปติดตามไปชมเด้อพี่น้องเด้อ ทุกผู้ทุกคน คลิปนี้กะถือว่าสมมาพาควรแล้วเนาะ มารวมกะถือว่า สบายดี สวัสดีตุงกะ ตุงกะพี่น้อง